โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
คุณฟ้า
นางแม่บ้าน เธอทำฉันไว้แสบมากนะ ฉันอยากสนุกกับเธอต่อ จับมันไว้
อย่าเข้ามาด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
แกกลัวตำรวจหรือกลัวตกงานมากกว่ากัน
หยุดนะ
พี่จิรายุ
ใครแตะต้องพนักงานของผมแม้แต่ปลายเล็บ ได้เห็นดีกันแน่
ไม่มีอะไรหรอกครับคุณจิรายุก็แค่สาวๆเขาล้อเล่นกันนิดหน่อยนะครับ ไปฟ้า ขึ้นรถ
ไม่ค่ะ พี่จิรายุปกป้องมันฟ้าไม่ยอม
ขึ้นรถไปเถอะนะ
พ่อคะ
อ้าว วันหลังจะดักก็บอกนะจะได้ปูเสือรอ
เดี๋ยว พอได้แล้ว
ไอ้หน้าหล่อนี่ใครลูกพี่ หน้าตาไม่น่าไว้วางใจ
เจ้านายฉันเอง
อ๋อเหรอ ก็งั้นๆแหละ ถึงจะเป็นเจ้านาย ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าใกล้ลูกพี่ผมนะ หรือถ้าไม่อยากผ่านลำลูกกา ก็ลองดู
จ้า พ่อขายใหญ่ลำลูกกา ไปกลับบ้าน หนูขอตัวก่อนนะคะ ท่านประธาน
เดินทางปลอดภัยนะครับคุณบีม
ลูกพี่ อากาศดีขนาดนี้ ลูกค้าก็ไม่มีสักโต๊ะ มันน่านอนกลางวันจริงๆ Good morning ครับเจ้านาย เมื่อกี้ผมพูดว่าอากาศน่าขยันทำงานจริงๆ ไม่ได้พูดว่าน่านอนเลยนะคะ เอ้า อะไรของเขาเนี่ย เมื่อวานยังดีๆอยู่เลย สงสัยน้ำตาลตก
ได้ค่ะคุณฟ้า เดี๋ยวอ้ามจัดการให้นะคะ คุณฟ้าไม่ต้องห่วงค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ มาค่ะคุณฟ้าอำว่าสร้อยที่คุณฟ้ากำลังหาอยู่อ่ะมันต้องอยู่ในนี้แน่นอน
ผู้จัดการจะทำอะไรคะ
ฉันก็กำลังจะจับขโมยไงล่ะ คุณฟ้าดูนะคะ มันต้องอยู่ในนี้ค่ะ นี่ไงคะสร้อยของคุณฟ้า อยู่กับนางนี่นี่เอง เธอเป็นคนขโมยมาใช่ไหม ไป ฉันจะไล่เธอออก ท่านท่านท่าน ท่านประธาน
จะไล่คนออก ไม่ต้องสอบสวนข้อเท็จจริงสักหน่อยนะครับ
ไม่ต้องสอบสวนแล้วค่ะ อามีหลักฐานและพยาน อามถ่ายวิดีโอเก็บไปด้วยนะคะ
แล้วตอนที่คุณเอาสร้อยมาใส่ร้ายแม่บ้าน ได้ถ่ายวิดีโอตัวเองไว้หรือเปล่าครับ
ผู้จัดการ มีอะไรหรือเปล่าคะ ถึงได้เข้ามาในห้องนี้
ฉันก็แค่จะเข้ามาเช็คว่า เธอน่ะแอบอู้งานอยู่หรือเปล่านะสิ เพราะเมื่อเช้า มีคนร้องเรียนไปว่า พื้นสกปรกมาก
แต่ เมื่อเช้าหนูเข้าไปทำความสะอาดมาแล้วนะคะ
แหมแหม ฉันเคยสอนเธอแล้วใช่ไหม ว่าต้องเช็คงานตัวเองก่อนเสมอ พื้นน่ะ ถึงเช็ดไปแล้วรอบหนึ่ง มันก็ต้องมีรอบสองรอบสาม
เข้าใจแล้วค่ะ หนูขอโทษนะคะ ที่ทำงานไม่เรียบร้อย
สร้อยที่อยู่กับคุณ เป็นของผมครับ ส่วนของน้องฟ้า อยู่นี่ครับ แล้วถ้าคุณไม่เชื่อ ก็ให้น้องฟ้าเช็ค serial number ได้นะครับ
สร้อยเส้นนี้มันมีราคาแพงเกินไป หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ หนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
คุณบีมครับ คุณไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ต้องคิดมากไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ เอ่อ จริงสิ ท่านประธานรู้ได้ยังไงคะ ว่าหนูถูกใส่ร้าย
เรียบร้อยค่ะคุณฟ้า เตรียมปิดจ็อบไปเลยค่ะ
คุณบีมครับ คุณจำไว้นะครับ จุดที่คุณยืนอยู่ จะมีผมคอยปกป้องเสมอ
ขอบคุณค่ะ แต่หนู ไม่อยากเป็นคนที่ใครต้องมาคอยช่วยเหลือ เพราะความสงสารค่ะ
เปล่าครับ ผมไม่ได้ช่วยคุณ เพราะความสงสาร
จริงๆเลยนะ ท่านประธาน ทำไมคุณต้องทำดีกับฉันขนาดนี้ด้วย หรือว่า คุณจะ แอบชอบ เฮ้ย กี่พิมพ์ คิดอะไรเพ้อเจ้อเนี่ย คนอย่างท่านประธานเนี่ยนะ จะมาชอบคนแบบเรา
ทำไมพี่ถึงต้องโกหกเรื่องนั้นกับแพรด้วย ไหนพี่บอกว่าเลิกยุ่งกับมันไปแล้วไง
ก็เลิกยุ่งไปแล้วจะอะไรนักหนาวะ
พี่เคยแคร์ เคยนึกถึงความรู้สึกของแพรบ้างไหม พี่นอกใจแพรได้ยังไง
โอ้ยพูดอะไรนักหนารำคาญถ้าเป็นแบบนี้ก็เลิกไปเลย
ไม่เอา แพรไม่เลิก แพรรักพี่ ฮัลโหล ฮัลโหล
เจ้านาย ขอโทษนะครับเจ้านาย ผมไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังแต่ อย่าไปให้ค่า คนที่ไม่เห็นคุณค่าเราเลยนะครับ
นายไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้หรอก
ถ้าเจ้านายเอาแต่เสียใจ แล้วใครจะสั่งงานผมล่ะครับ
ไปทำงานเถอะเดี๋ยว ฉันอยากอยู่คนเดียวสักพัก
เอางั้นก็ได้ครับ
รับสิ ทำไมพี่ถึงไม่รับโทรศัพท์แพรล่ะ
เจ้านาย ผมกลับก่อนนะครับ อะไรขนาดนั้นวะ
ยังไงก็พักผ่อนเยอะๆ พรุ่งนี้เจอกันที่ออฟฟิศนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณท่านประธานมากเลยค่ะ ที่อุตส่าห์มาส่งหนู ท่านประธานกลับได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นห้องแล้ว
อ้าวท่านประธาน มาทำอะไรที่นี่ครับ
อ๋อ ผมมาส่งคุณบีมครับ
ปกติลูกพี่ก็กลับคนเดียวได้ ไม่เห็นต้องให้ใครมาส่ง
เดี๋ยว พอได้แล้ว
ผมบอกกี่ทีแล้ว ถ้าไม่สะดวกกลับเองก็โทรหาผม ผมอยู่แถวนี้ตลอด ไม่เห็นต้องให้ใครมายุ่ง
ผมจะผ่านทางนี้พอดี ก็เลยมาส่งคุณบีมแค่นั้นครับ
ผ่านทางเหรอ ผ่านพอดี หรือตั้งใจผ่านกันแน่
เดี๋ยว หยุด
เล่นมาส่งถึงห้องแบบนี้ คิดอะไรกันแน่วะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดิน